มาชมกันครับกับ Fortuner นะครับ GR Sport นะครับตัวแท้จากโรงงานนะครับผมเดิมๆนะครับผมไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยนะครับคันนี้นะครับทำแค่ฟิล์มนะครับผมก็ติดฟิล์มให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับเตรียมส่งมอบนะครับติดป้ายแดงนะครับผมกล้องรอบคันมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับตัว โลโก้แก้วนะครับข้างในก็จะแฝงมาด้วยตัวระบบ Safety Sense ของ Toyota นะครับเป็นเรดาร์ Cruise Control นะครับผมก็ไฟหน้า Dual Projector Lens นะครับตัวเขี้ยวเป็นสีขาวนะครับช่องตรงนี้ชายล่างก็เป็นสีขาวนะครับถ้าตัวเดิมโรงงานเขาจะเป็นสีขาวนะครับผมแต่ถ้าตัวแต่งลูกค้าก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นสีขาวหรือสีดำนะครับซุ้มล้อนะครับเป็นสีขาวให้นะครับผมแล้วก็ มาจากโรงงานแล้วนะครับผมล้อก็เป็นรมดำแบบนี้นะครับโลโก้นะครับ GR Sport ที่คาลิเปอร์เบรกนะครับตัวเบรกก็เป็นสีแดงนะครับเบรกโตโยต้านะครับด้านหน้าให้มา4 pot นะครับผม มีกล้องรอบคันนะครับผมหลังคาดำเงามาแล้วเรียบร้อยนะครับมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ด้านหลังก็เป็นคาลิเปอร์เบรกสีแดงเหมือนกันนะครับด้านหลังจะเป็น1 pot นะครับผมของ Toyota นะครับนี่นะครับแบบนี้เลยนะครับผม ด้านท้ายกันนะครับ ก็ตัวคาดตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีขาวนะครับตัวอักษรตัว Fortuner นะครับผมก็เป็นสีขาวเช่นเดียวกันนะครับมีโลโก้แก้วนะครับ พร้อมคีบตรงนี้นะครับ ชายก็เป็นสีขาวนะครับตัว GR Sport นะครับก็จะมีเซ็นเซอร์ท้ายมาจากโรงงานนะครับก็เท้าเตะเปิดได้นะครับผมนี่นะครับผม ก็เท้าเตะเปิดได้นะครับผมก็ง่ายสะดวกสบายนะครับกุญแจเราก็ไม่ต้องถือนะครับหรือจะกดปิดที่ตัวนี้ก็ได้นะครับผมสามารถตั้งระยะในส่วนของความสูงต่ำได้นะครับเวลาปิดนะครับเราก็ สามารถเท้าเตะปิดได้เหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ ด้านท้ายมีซับวูเฟอร์ นะครับ มีเฉพาะโลโก้ GR Sport นะครับด้านท้ายนะครับถ้าเป็นตัว Legender นะครับเขาจะเป็นตัวเลข Sigma 4 ขับ 4 นะครับแต่ตัวนี้มีแค่ตัวนี้นะครับผมแต่ข้างในก็เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อเช่นเดียวกันนะครับผมก็เดี๋ยวชมภายในกันนะครับ ภายในนะครับผมตัว GR Sport นะครับผมก็ จะได้ในส่วนของเบาะที่เป็นหนังกลับแบบนี้นะครับมีรูระบายนะครับผมหนังกลับด้ายแดงนะครับแล้วก็ตัวจอนะครับผมนี่รองรับ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับผม ตัว GR Sport นะครับเขาจะไม่มีไฟ Ambient Light เหมือนกับตัว Legender นะครับถ้าตัว Legender เป็นไฟ Ambient Light ตรงนี้แล้วก็ข้างประตูนะครับตัว GR Sport จะไม่มีนะครับตัวนี้นะครับก็ ทาง Toyota ก็พยายามทำให้แบบโฟกัสในส่วนของเรื่องการขับขี่นะครับแบบไม่แยงตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าอยากได้ภายในสวยงามผมก็แนะนำไป Legender ก็ได้นะครับตัวลำโพง JBL นะครับ มาติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับพวงมาลัย GR Sport แบบนี้นะครับมีโลโก้ GR Cruise Control นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัว แป้นเบรกนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้มาจากโรงงานเลยนะครับนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ผมก็ทักมาหาสอบถามอุ้มได้นะครับคันนี้นะครับ ผมลูกค้าดาวอยู่ 25% นะครับ ผมก็ดอกเบี้ยนะครับ ตกอยู่ที่ 0.59 นะครับ 48 เดือนนะครับ อยากได้หล่อๆแบบนี้นะครับทักเข้ามาครับผมก็ทิ้งลิงก์ไลน์มาให้นะครับผมก็วันนี้ขอตัวลาก่อนครับ บ๊ายบายครับ